โอ เอ็ม จี นางเอกคนนี้ขึ้นแท่นลูกรักมีละครทุกช่องปังๆ ห้าเรื่องรวด ขึ้นแท่นเป็นนางเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับญดา นริลญา หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องดังอย่างร่างทรงฉายเสร็จสิ้นเมื่อปีที่แล้ว ญดาหรือมิ้งบอกเลยว่าเธองานรุมแบบแน่นเวอร์ เป็นนางเอกลูกรักที่ผู้จัดละครต่างพากันเอ็นดูสุดๆ แถมในตอนนี้มีงานละครรุมถึง ห้า เรื่อง นี่เพิ่งจะต้นปีเท่านั้น โดยตอนนี้ละครที่ญดารับแสดงคือเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยช่องสาม ละครพีเรียดกงดอกสร้อยช่องสาม ผู้ใหญ่ลีสีบานเย็น ช่อง เวิร์กพอยต์ ซีรีส์ Club Friday ตอนลูกเทพ เรื่องเกมศูนย์เหรียญ บอกเลยว่าอนาคตซุปตาแน่นอนค่ะ